สวัสดีครับนักเรียนเจอกันใน อี พี ที่สองนะครับของบทที่ชื่อว่าภาคตัดกรวยนะครับหลังจากที่ อี พี หนึ่งนะครับครูได้ อธิบายนะครับว่าภาคตัดกรวยเนี่ยมันเกิดจากการตัดนะฮะมันก็เลยได้ชื่อว่าตัดกรวยนะครับ มาทีนี้เดี๋ยวเราจะมาศึกษารูปภาพแรกนะครับที่เกิดจากการตัดในคลิปก็คือวงกลมใช่ไหมครับอันแรกที่เขาตัดให้เราดูนะครับ มา วงกลมนะครับที่เราจะศึกษาเนี่ยอาจจะแตกต่างจากวงกลมสมัยเด็กๆนิดนึงนะครับก็คือถ้าครูเปรียบเทียบเนาะ วงกลมสมัยเด็กๆเนี่ยจะเกิดจากการที่เราเอา วงเวียนใช่ไหมวงเวียนแล้วก็เอามาปักลงกระดาษแล้วก็วาดเป็น วงกลมใช่ไหมกลางวงเวียนออกกี่ รัศมีเท่านั้นเท่านี้นะครับ มา ส่วนวงกลมที่เราจะเรียนในชั้นม สี่ นะครับเขาจะหมายถึงอะไรนะฮะ มาเดี๋ยวเรามาดูนะครับ อันนี้ครูถ่ายมาจากในหนังสือสสวทนะครับ เพราะว่าเราจะได้ใช้หนังสือ <coughs> ของสสวทซะส่วนใหญ่นะครับในการเรียนนะครับเขาบอกว่าวงกลมคือนะครับคือ เซตของจุดทั้งหมดในระนาบ ที่ห่างจากจุดจุดหนึ่ง ที่ตรึงอยู่นะครับ กับ ที่นะครับเป็นระยะทางคงตัวโอ้โหความหมายมันงงๆมากเลยวงกลม เซตของจุดทั้งหมดในระนาบที่ห่างจากจุดจุดหนึ่ง ที่ตรึงอยู่กับที่เป็นระยะทางคงตัว ทีนี้มาอธิบายตรงนี้นะครับ เขาบอกว่าเซตของจุดทั้งหมดใช่ไหมครับเนี่ยไอ้ไอ้วงกลมเนี่ยที่อยู่บนจอขนาดเนี้ยเนี่ยมันคือการเอาจุดเล็กๆนะครับจุดเล็กๆเนี่ย มาต่อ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 กันนะครับรวมร่างกันจนเป็นเส้นวงกลมครับเนี่ย เนี่ย อันนี้คือครูครูเขียนห่างเพื่อให้เห็นมันเป็นจุดนะครับเพื่อให้เห็นเป็นจุดนะครับ เนี่ยจนไปเรื่อยๆจนครบวงครับจนครบวงอ่ะ จนครบวง เป็นจุดนะแต่ครูรีบทำเป็นเส้นปะแล้วกันเนาะ เขาบอกว่าวงกลมคือเซตของจุดทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดเลยขนมาทั้งหมดเลย บางคนอาจารย์ จุดสีน้ำเงินถ้ามันอยู่ตรงนี้เอาด้วยไหม จุดสีเขียวเนี่ยเอาด้วยไหม เขาบอกว่าไอ้จุดที่เราจะขนมาเนี่ย จะต้องอยู่ห่างนะครับอยู่ห่างจากจุดจุดหนึ่งนะครับที่ตึงตึงอยู่กับที่นะครับที่ตึงอยู่กับที่ก็คือ จุดสีแดงเนี่ยสาเหตุที่เขาเรียกว่าวงกลมเพราะว่าจุดสีแดงทุกจุดนะครับอยู่ห่างจากจุดตรงกลางเนี่ยอีจุดสีชมพูเนี่ยอยู่ห่างเป็นระยะทาง เท่ากันเสมอนะครับเช่นอันนี้ถ้าวัดได้สามตรงนี้ก็ต้องวัดได้สาม ตรงนี้ก็ต้องวัดได้สามนะครับ เพราะฉะนั้นจุดสีน้ำเงิน เขาเลยไม่เอามาเป็นส่วนหนึ่งของวงกลมเพราะถ้าวัดมามันอาจจะได้สี่ก็ได้แบบนี้นะครับ เพราะวงกลมคือเซตของจุด ทั้งหมดนะฮะที่อยู่ห่างจากจุด ที่อยู่ตรงกลางเขาตึงไว้ต้องห่างเท่ากันนะครับ พอพูดแบบนี้มันก็จะเกิดเป็นวงกลมได้นะครับนี่คือนิยามของเด็กม สี่ จะอลังการงานสร้างหน่อยไม่ใช่ว่า เอาวงเวียนมาปักแล้วจะได้วงกลมกลางวงเวียนออกใช่ไหม ประมาณนี้ใช่ไหมสมมติอันนี้วงเวียนแล้วก็กลางออกใช่ไหมครับแบบนี้ ไม่ใช่เนาะ อ่ะ ทีนี้ ต่อมาครับ จุดที่ถูกตรึงอยู่นะครับคือไอ้จุด C เนี่ยเขาเรียกว่าจุดศูนย์กลางนะครับจุด C จุดศูนย์กลาง ภาพอาจจะไม่ชัดหน่อยนะครูไปถ่ายมาจากในหนังสืออีกทีแต่รับประกันว่ามองเห็นแน่นอนจุดนี้จุดศูนย์กลางคือ center นะครับเขาเลยย่อเป็นตัว C นะครับ และส่วนของเส้นตรงที่มีจุดศูนย์กลางและจุดบนวงกลมเป็นจุดปลายเขาเรียกว่ารัศมีเนี่ยไอ้เส้นปะเดี๋ยวทำเป็นสีเขียวแล้วกัน สีเขียวเนี่ย คือรัศมีนะครับรัศมี คือตัว R นะครับตัว R ย่อมาจากคำว่า radius นะครับย่อเป็นตัว R รัศมี radius โอเคมาทีนี้ เดี๋ยวเราจะมารู้จักส่วนประกอบของวงกลมกันนะครับเพิ่มเติมคล้ายๆว่าทบทวน ความรู้กันหน่อยนะฮะ อ่ะทีนี้วงกลมครับ มันคือไม่กลมหรอ อ่ะวงกลม ส่วนประกอบของมันอันดับแรกนะครับที่ต้องมีเนาะคือจุดสีแดงนี้ คือจุดศูนย์กลางนั่นเองนะครับ จุด ศูนย์กลาง อันที่สองครับที่ต้องมีนะครับ เอาเส้นสีน้ำเงินแล้วกันเนาะ คือ รัศมีนะครับตัวย่อคือตัว R นะครับ ซึ่งรัศมีนี่นักเรียนอยากลากไปตรงไหนก็ได้นะครับขอให้ลากจากจุดศูนย์กลาง ไปยังเส้นรอบวงนะครับ ลากไปตรงไหนก็ได้เนี่ย ครูรับประกันว่ามันจะยาวเท่ากันเสมอนะครับ แบบนี้ก็เรียกรัศมีเหมือนกันนะครับ รัศมีหมดเลยเนี่ยรัศมีหมดเลย โอเคครูลากแค่เส้นเดียวนะครับให้ให้ดู ทีนี้อันต่อมาครับไอ้เส้นสีดำๆที่อยู่วงนอกนี่ฮะมันชื่อว่า เส้น รอบวง เส้นรอบวงคือ ถ้า ถ้าเอาแบบม สี่ มันก็คือเซตของจุดทุกจุดนะครับมันเกิดจากเอาจุดเล็กๆมาต่อกันนะครับเส้นรอบวงถ้าสมัยประถมนะครับมันจะ มีค่าเท่ากับสอง พาย r จำได้ไหมสอง พาย r คุณคุณเนี่ยไอ้พายกับ สามจุดหนึ่งสี่ โดยประมาณนะครับ โอเครู้จักอะไรอีกยังขาดสิ่งนี้ครับนี่เส้นสีชมพูนี่ฮะ เส้นสีชมพูเขาชื่อว่า เส้น ผ่าน ศูนย์กลางนะครับเส้นผ่านนะไม่ใช่ผ่าเด้อ no ผ่า no ผ่าแต่ผ่านนะครับ เส้นผ่านศูนย์กลางสโลแกนของมันก็คือลากไปตรงไหนก็ได้ขอให้มันผ่านจุดศูนย์กลางนะครับแล้วก็ไม่เลยออกนอกวงกลมนะครับ โดยโดยเริ่มจากเส้นรอบวงผ่านจุดศูนย์กลางและไปถึงเส้นรอบวงอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แบบนี้ เพราะฉะนั้นรัศมีเนี่ยจะลากกี่เส้นก็ได้เส้นผ่านศูนย์กลางก็วาดกี่เส้นก็ได้นะครับ แถมแล้วกันนะครับ แถมแถม ทีนี้ ตัวที่ครูจะแถมเนี่ยคือคำศัพท์นี้คำนี้ฮะ ถ้าครูลากเส้นจาก เส้นรอบวงไปหาเส้นรอบวงอีกฝั่งหนึ่งโดยที่ไม่ผ่านจุดศูนย์กลางนะครับมันจะเป็น คอร์ดนะครับเป็นคอร์ด คล้ายๆคอร์ด A คอร์ดดนตรีอ่ะ แต่ประเด็นคือแล้วเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยถือว่าเป็นคอร์ดไหมก็เป็นนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่นักเรียนลากจากเส้นรอบวงฝั่งหนึ่งไปทะลุอีกฝั่งหนึ่งแบบนี้เป็นคอร์ดหมดนั่นแหละครับ แล้วทำไมเราไม่เรียกเส้นผ่านศูนย์กลางว่าคอร์ด เพราะว่าเส้นผ่านศูนย์กลาง มันเป็นคอร์ดที่ยาวที่สุดเขาเลยเปลี่ยนชื่อเลยแล้วกันเนาะเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ มา แล้วเด็กม สี่ จะรู้อะไรอีกอ่ะทวนอีกนิดนึงพื้นที่วงกลมยังจำได้ไหมครับเส้น พื้นที่ของมันนะครับ พื้นที่มีค่าเท่ากับ พาย r กำลังสองเนาะอย่าลืมนะครับ โอเคอันนี้คือความรู้วงกลมแบบเบื้องต้นนะครับ อีกนิดนึงครูครูนึกออกแหละครูนึกออกอีกอันนึง เส้นสีแดงๆนะได้เห็นเส้นสีเส้นสีแดงไหม เส้นสีแดงเนี่ยเขาเรียกว่าเส้นที่สัมผัสกับวงกลมเนี่ยเห็นไหมมันสัมผัสนิดหนึ่งสัมผัสอยู่จุดหนึ่ง แต่ถ้าเส้นสีม่วง ถ้าสีม่วงเนี่ยเขาเรียกว่าเส้นตัดวงกลมนะครับคือตัดไปเลยนะฮะ แต่เส้นสีแดงเนี่ยคือเส้นสัมผัส โอเคน่าจะครบแล้วนะครูก็พยายามทวนให้อันที่มันน่าจะจำนะฮะ มาทีนี้ เข้าเรื่องของเด็กม สี่ กันหน่อยนะครับ เหมือนเดิมย้อนกลับไปวงกลม จุดศูนย์กลางของวงกลมนะครับ นักเรียนครับอย่าลืมคำว่าจุดจุดเนี่ยจะต้องมีพิกัดอยู่สองตัวใช่ไหมคือเลขด้านหน้าคือของ x เลขด้านหลังคือของ y นะครับเช่นจุดศูนย์กลางคือสอง ลบ ห้าแบบนี้ ทีนี้ในตำราสสวทนะครับจุดศูนย์กลางนะครับถ้าเรายังไม่รู้ตัวเลขนะครับเขาจะสมมติให้มันชื่อว่า h กับ k นะครับ เขาไม่ได้สมมติเป็น x กับ y นะครับสมมติเป็น h กับ k เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนเห็น h กับ k เนี่ย จะหมายถึงจุดศูนย์กลางของวงกลมนะถ้าเป็นเรื่องวงกลมนะครับตัว r รู้อยู่แล้วเนาะรัศมี ส่วนนั้นเนี่ยแกน x แกน y ปกติไม่มีอะไรนะครับ โอเคต่อกันเลยครับ ทีนี้มาดูนะฮะ เป้าหมายนะครับเป้าหมายของวันนี้นะครับก็คือครูจะแนะนำให้รู้จักวงกลมนะครับ ซึ่งแน่นอนครูคงไม่มานั่งจับมือวาดวงกลมแล้วแหละเพราะว่าเราเป็นเด็กม.ปลายแล้ว เด็กม สี่ ครับเวลาเขาพูดถึงวงกลมเนี่ยเขาจะให้เป็นสมการมาเลยครับประมาณบางคนนึกถึงสมการไอ้แบบนี้ไหม สอง เอ็กซ์ กำลังสองลบหนึ่งเท่ากับสี่ ก็หน้าตาประมาณนี้นะครับประมาณว่าเขาจะให้สมการหนึ่งมาเนี่ยพอเราเห็นสมการปุ๊บเราต้องนึกเลยอ๋อ นี่คือสมการของวงกลมประมาณนี้นะครับ มาทีนี้เดี๋ยวเรามาจำแล้วกันเนาะว่าสมการวงกลมหน้าตาเป็นยังไงนะครับ มาครับ สมการวงกลมนะครับแบบมาตรฐานนะครับอยู่ในหน้าจอนี้แล้วนะครับเขาบอกว่า หากนักเรียนมีวงกลมที่มีจุดศูนย์กลางที่จุด เอช เค จุด เอช เค และรัศมียาว R หน่วย สมการแบบมาตรฐานของวงกลมของนักเรียนจะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองนะครับ บวก y ลบ k ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ r คือรัศมีนั่นแหละ ซึ่งถ้าเราจะเขียนนะครับเขียนเป็นแบบความสัมพันธ์ฟังก์ชันเนี่ยเราจะเขียนได้แบบในกรอบแบบนี้ นะ ทีนี้เดี๋ยวครูจะ เอาตัวอย่างของสมการวงกลมให้ดูก่อนนะครับนี่ สมการวงกลมแบบมาตรฐานคร่าวๆครับคร่าวๆเขาจะให้วงเล็บมานะครับวงเล็บของ x เนี่ยอันนี้ครูเขียนทับนะเพราะมันเบลอ ครับแบบนี้ มันจะมีอยู่สองส่วนก็คือส่วนของ x ส่วนของ y แล้วก็ข้างขวา ข้างขวาเนี่ยจะบอก เกี่ยวกับ รัศมี ส่วนข้างซ้ายนะครับจะบอกเกี่ยวกับ จุดศูนย์กลางนะบอกกับจุดศูนย์กลาง ที่สำคัญคือตรงกลางนะครับของสมการวงกลมเนี่ยเป็นเครื่องหมายบวกนะครับเห็นไหมเอ่ย แม่สมมติเขาให้มาแล้วนี่คือสมการนะครับ สิ่งที่เขาอยากรู้คือ เขาอยากรู้ว่า จุดศูนย์กลางอยู่ที่ไหน และรัศมีเป็นเท่าไหร่ และก็ช่วยวาดรูปให้หน่อยได้ไหมประมาณนี้นะครับโอเค ขั้นแรกนะครับสิ่งที่เราควรจะทำเป็นก็คือถ้าโจทย์ให้สมการวงกลมมาเราต้องวิเคราะห์หาจุดศูนย์กลางเป็นแล้วก็รัศมีเป็นเดี๋ยวครูพาหารัศมีก่อนนะครับรัศมีจะอยู่ส่วนใหญ่จะอยู่ข้างขวานะยกเว้นเขาจะแกล้งเราย้ายมาอยู่ด้วยกันนะครับ มา ข้างขวาครับ เลขสิบหกนี่ฮะเราจะบอกรัศมีนะครับบอกรัศมีแต่รัศมีไม่ใช่สิบหกนะครับ เราจะต้องทำให้อยู่ในรูป เลขที่มันอยู่ในรูปยกกำลังสองให้ได้นะครับสิบหกมันคือ สี่ยกกำลังสองนะครับ แล้วรัศมีอยู่ไหนนะครับรัศมีคือเลขที่อยู่ใต้ไอ้ตัวยกกำลังสองนั่นแหละเพราะฉะนั้นรัศมีคือ สี่นะครับคือสี่ ตัว R นะครับคือตัวย่อของรัศมีเนาะหรือนักเรียนจะเขียนแบบนี้ก็ได้รัศมีเท่ากับสี่นะครับ ย้ำอีกทีห้ามตอบนะครับห้ามตอบว่ารัศมีเท่ากับสิบหกนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราเห็นเลขอยู่ด้านขวามือเนี่ย บอกรัศมีได้แต่ข้อแม้คือช่วยเปลี่ยนให้มันเป็น อะไรก็ตามที่อยู่ในยกกำลังสองก่อนนะครับบางคนเอาจารย์ทำไมไม่เปลี่ยนเป็นสิบหกกำลังสองล่ะ สิบหกกำลังสองมันไม่ใช่สิบหกมันเป็นสองร้อยกว่าเลยนะครับ เลขที่นักเรียนจะเขียนเนี่ยจะต้องมีค่าเท่ากับสิบหกด้วยนะไม่ใช่เปลี่ยนเป็นห้ากำลังสองแบบนี้ก็ไม่ใช่เพราะว่า มันไม่ใช่สิบหกเนี่ย คือมันจะต้องเท่ากันด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ครูเลยต้องเปลี่ยนเป็น สี่กำลังสองเท่านั้นนะครับเพราะ มันถึงจะเท่ากันนะครับ บางคนถามอาจารย์ทำไมไม่เปลี่ยนเป็นลบสี่กำลังสองรัศมีติดลบไม่ได้นะครับ โอเค ต่อมาครับรู้จักรัศมีแล้วเราจะมาดูจุดศูนย์กลางนะครับจุดศูนย์กลาง ทีนี้ตามสูตรที่เขาให้ไว้นะครับจุดศูนย์กลางจะอยู่ข้างนี้เนาะ ทำไงเราถึงจะเป็นเราถึงจะมีเครื่องหมายลบตรงนี้ครับ เราจะต้องทำให้ในวงเล็บมีเครื่องหมายลบให้ได้ครับ เราถึงจะรู้จุดศูนย์กลางครับ มา x บวกสองทำไมถึงจะมีเครื่องหมายลบอยู่ตรงกลางงั้นครูเปลี่ยนเป็นลบลบสองนะครับ เครื่องหมายบวกแปลงร่างเป็นลบลบสองนะครับเพราะลบลบก็เป็นบวกนะครับเพราะเขาอยากได้เครื่องหมายลบอยู่ตรงกลางนะครับ ทีนี้เกิดคำถามขึ้นว่า เปลี่ยนเป็นลบสองธรรมดาเนี่ยได้ไหมนะครับได้ไหมคำตอบคือไม่ได้เพราะค่ามันจะไม่เท่าเดิม คือที่สำคัญคือต้องเท่าเดิมด้วยนะครับต้องเท่าเดิม บวกสองอยู่ดีจะมาเปลี่ยนเป็นลบสองนะมันไม่เท่าเดิมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือที่ครูเปลี่ยนเป็นลบกับลบสองเพราะว่าหนึ่งเราอยากได้เครื่องหมายลบตรงกลาง สองคือ ค่ามันต้องเท่าเดิมเพราะลบลบสองมันก็คือบวกสองเท่าเดิมนะครับโอเค เรียบร้อยครับตอนนี้ครูมีเครื่องหมายลบแล้วครูก็จะเป็นยกกำลังสองตรงนี้บวก ส่วนตรงนี้ครับครูมีเครื่องหมายลบอยู่แล้วครูไม่ต้องทำอะไรนะครับอันไหนที่มีเครื่องหมายลบอยู่แล้วไม่ต้องทำอะไรกับมัน ครูเปลี่ยนเป็นเลขสีแดงนะ อะไรก็ตามที่อยู่เครื่องหมายลบเดี๋ยวครูจะเปลี่ยนเป็นเลขสีแดงแล้วกันครูมันจะได้เห็นชัดๆอ่ะ รัศมีครูจะเปลี่ยนเป็นสีแดงจะได้เห็นภาพว่ามันสำคัญนะครับ เรียบร้อยครับรัศมีได้แล้วใช่ไหมทีนี้จุดศูนย์กลางอยู่ฝั่งซ้ายใช่ไหมครับ หลังจากที่เราได้เครื่องหมายลบที่สำคัญแล้วนะครับเนี่ย ต้องมีต้องมี ถ้าไม่มีเครื่องหมายลบอย่าเพิ่งทำอย่างอื่นนะครับ จุดศูนย์กลางครับคือตัวเลขสีแดงๆนั่นแหละครับ จริงๆก็จำจำไว้ว่าจุดศูนย์กลางคือตัวเลขที่อยู่หลังหลังเครื่องหมายลบนะครับ จุดศูนย์กลาง สูตรคือ เอช เค ใช่ไหม เอช เค ตัว h คือตัวเลขที่อยู่กับวงเล็บ x นะครับวิธีจำตัววงเล็บ x อยู่ไหนนั่นแหละคือตัว h นะครับเพราะฉะนั้นจุดศูนย์กลางจะเป็นลบสอง เอามาแค่เลขด้านหลังเครื่องหมายลบนะครับอย่าเอาเครื่องหมายลบสีน้ำเงินมาด้วยนะครับ ตัว k เป็นสามนะครับ สาเหตุที่ตัว h มันมีลบเพราะว่านี่ไงมันมีลบของมันแต่สามไม่มีลบเพราะว่าสามมันเป็นสามเปล่าๆเห็นไหม อยู่ด้านหลังลบน่ะมันเป็นสามเปล่าๆนะครับ โอเคสรุปวงกลมวงนี้มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่พิกัดนะครับ ลบสอง สามแล้วก็ค่ารัศมีเป็น สี่เดี๋ยวเราจะไปวาดรูปแบบคร่าวๆนะเพราะข้อนี้เขาสั่งให้วาดรูปด้วยนะครับ คร่าวๆเลยนะ ลบสอง สามใช่ไหมครับจุดศูนย์กลางหนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะครูเตรียมไว้นิดนึง สอง สาม สี่อ่ะ จุดศูนย์กลางอยู่ที่ลบสอง สามครูปักสีดำเลยนะลบสอง สามอยู่นี่ครับ นี่คือจุดศูนย์กลาง สีดำ รัศมีนะครับรัศมีสี่สมมติถ้ามีวงเวียนเนี่ยเราก็จะกางวงเวียนออกสี่ช่องใช่ไหมฮะ อันนี้คือครูก็กะกะเอานะเนี่ย รัศมีสี่มันถึงประมาณไหนเนี่ยครูกะเอาก่อนนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยประมาณนี้ วงกลมของเราประมาณนี้ อันนี้ย้ำอีกทีคร่าวๆนะครับคร่าวๆโหโหคือว่าขี้ลาย เนี่ยประมาณนี้ นี่คือวงกลมของโจทย์ข้อนี้ครับ จุดศูนย์กลางอ่ะเดี๋ยวเติมหน่อยจุดศูนย์กลางอยู่ที่ลบสอง สาม แล้วก็รัศมีลากไปตรงไหนก็ได้รัศมีเป็นสี่โอเค จดไว้หน่อยนะครับ มา อันต่อมาครับ ข้อที่สองนะครับ เหมือนเดิมครับให้หาจุดศูนย์กลางแล้วก็ให้หารัศมีของวงกลมนะครับ เราหารัศมีกันเลยเนาะ รัศมีจะต้องทำให้มีอะไรกำลังสองให้ได้ใช่ไหมครับตรงนี้อะไรเอ่ยกำลังสองแล้วก็ตรงนี้จะต้องมีค่า เท่ากัน เช่นถ้าครูเติมห้า ห้ากำลังสองมันคงไม่ใช่สี่ เพราะนั้นครูต้องเติม สองเท่านั้นนะครับต้องเติมสองเท่านั้นสองกำลังสองก็เป็นสี่โอเคได้แล้วรัศมีเท่ากับสองครับ ย้ำอีกทีรัศมีต้องเอาเลขที่อยู่ในกรอบสีดำนะ มาจุดศูนย์กลางใช่ไหมครับ เราต้องทำให้เป็นเครื่องหมายลบอ่ะทำไมเลขคุ้นๆจัง มางั้นครูเปลี่ยนเลยนะเป็น x ลบลบสองนะครับ บวกด้วย y ลบห้า โอเคจุดศูนย์กลางคือตัวเลขที่อยู่ด้านหลังเครื่องหมายลบนะครับเป็นอะไรก็นั่นแหละคือจุดศูนย์กลางนะครับเพราะนั้นจุดศูนย์กลาง คือ h กับ k ใช่ไหม h อยู่กับ x k อยู่กับ y h เป็น ลบสอง y เป็นห้า แล้วก็ไปวาดรูป อ่ะ จดไว้หน่อยนะเดี๋ยวทำให้เป็น อันต่อมา ข้อนี้นะครับจงหาจุดศูนย์กลางนะครับและรัศมีของวงกลมนะครับของสมการวงกลมนี้นะครับที่เขาให้มา เดี๋ยวรอบนี้ครูขอเริ่มต้นที่จุดศูนย์กลางกันนะ x ลบหนึ่งมันมีเครื่องหมายลบอยู่แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรกับมัน แต่ไอ้ y บวกสามยังไม่มีเครื่องหมายลบใช่ไหมทำให้มีเครื่องหมายลบเป็นลบลบสาม โอเคได้จุดศูนย์กลางนะครับ จุดศูนย์กลาง เอช เค h อยู่กับ x ใช่ไหมเป็นหนึ่งกับลบสามนะครับย้ำอีกทีนะเนี่ย จุดศูนย์กลางต้องอยู่หลังเครื่องหมายลบนะมันเลยเป็นหนึ่งเป็นหนึ่ง หลังเครื่องหมายลบอันแรกนะครับก็เลยเป็นตัวนี้นะครับ อย่าอย่ามาตอบลบหนึ่งกับลบลบสามไม่ใช่นะ โอเคทีนี้รัศมีเราต้องทำให้มันมีเลขสองให้ได้ใช่ไหมครับ เลขสองยกกำลังตัวนี้ มา ถ้าครูเติมสามก็เกินใช่ไหมสามกำลังสองมันก็ได้เก้ามันอย่าลืมนะสองอันเนี้ยจะต้องมีค่า เท่ากัน เพราะว่าตรงเนี้ยตามสูตรมันเนาะตามสูตรมันคือ r กำลังสองนะครับ อะไรก็ตามที่เราจะเติมเข้าไปในนี้นะครับ r กำลังสองมันก็คือรัศมีนั่นเอง แล้วอะไรล่ะที่จะเติมแล้วเป็นห้านะครับเป็นห้า มีอยู่ตัวเดียวนะครับเติมสามก็เกินนะครับตัวที่คิดออกอันเดียวคือ รูทห้านะครับเพราะรูทห้ากำลังสองได้ห้าเพราะฉะนั้นข้อนี้รัศมีแปลกมากครับรัศมีเป็นรูทห้าครับ โอเค ส่วนวาดรูปก็ไปวาดเราเองแล้วกัน เออแล้วรัศมีรูทห้าจะวาดยังไงก็ประมาณสองกว่าๆนะครับถ้าจิ้มในเครื่องคิดเลขนะ มา อันต่อมา ทีนี้เดี๋ยวครูขอแก้เลขฝั่งนี้หน่อยนะ ถ้ามันเป็นเศษส่วนนะครับถ้าเป็นเศษส่วนสมมติฝั่งนี้เป็นหนึ่งส่วนสี่นะครับ พร้อมนะ เริ่มหาที่จุดศูนย์กลางก่อนละกันจุดศูนย์กลางต้องมีเครื่องหมายลบใช่ไหมครับ x กำลังสองมันก็คือ x ลบศูนย์นะครับถ้านักเรียนเห็นตัวเปล่าๆนั่นแหละคือเลขศูนย์ คือปกตินักเรียนจะเห็นเลขมาด้วยใช่ไหมถ้านักเรียนเห็นตัวเปล่ามันคือศูนย์จำไว้ บวกด้วย y ลบสี่กำลังสองโอเคมีเครื่องหมายลบแล้วตอบได้เลย ครูขอย่อในเด้อจุดศูนย์กลาง ขอย่อเป็นจสกนะไม่ใช่จังหวัดศรีสะเกษนะครับจุดศูนย์กลางคือ h k h k ก็ตอบ เลขที่อยู่หลังเครื่องหมายลบนะครับคือตัวนี้ตัวนี้นะครับก็จะเป็นศูนย์กับสี่นะครับ มาทีนี้รัศมีอาจจะยากหน่อยแล้วนะครับ รัศมีใช่ไหมครับ คือ r กำลังสองเนี่ย อะไรเอ่ยกำลังสองแล้วมันได้หนึ่งส่วนสี่เพราะว่ามันต้องเท่ากัน อะไรเอ่ยกำลังสองแล้วได้หนึ่งส่วนสี่มีครับมี มันคือหนึ่งส่วนสองนะครับหนึ่งส่วนสองกำลังสองแล้วได้หนึ่งส่วนสี่เพราะฉะนั้น รัศมีคือ หนึ่งส่วนสองครับ โอเค อ่ะมีอีกไหมเอ่ย โอ้ ข้อต่อไป ไม่มีวงเล็บสักตัวเลยถ้าไม่มีวงเล็บเนี่ยนักเรียนลัดได้เลยนะครับลัดได้เลยถ้ามีวงเล็บตัวนั้นนะคือศูนย์กับศูนย์แน่นอนหรือถ้าถ้าแบบเต็มมันจะเป็นแบบนี้ฮะเนี่ย เออครูชอบแบบไม่มีวงเล็บเนี่ยมันรู้เลยเพราะนั้นจสกจุดศูนย์กลางคือศูนย์กับศูนย์แบบรวดเร็ว รัศมีหนึ่งร้อยเนี่ยคิดง่ายเลยคือสิบกำลังสองใช่ไหมครับคือหนึ่งร้อยเพราะนั้นรัศมี คือ สิบอย่าไปตอบสิบกำลังสองเด้อรัศมีต้องอยู่ ภายใต้ยกกำลังสองนะครับตามสูตร r กำลังสองนะครับ แม่ ทีนี้จริงๆแล้วนะครับไอ้สมการของวงกลมเนี่ยมันยังมีอีกเวอร์ชั่นหนึ่งนะครับยังมีอีกเวอร์ชั่นหนึ่งชื่อว่าเวอร์ชั่นทั่วไปนะสมการทั่วไป เดี๋ยวค่อยเอาไว้คลิปต่อไปแล้วกันเนาะคลิปนี้สักยี่สิบกว่านาทียี่สิบหกนาทีกำลังดีนะครับ ก็สรุปอีกทีนะครับก่อนที่จะปิดท้ายคลิปนี้สมการของวงกลม คือตรงนี้ฮะ x ลบ h กำลังสองบวก y ลบ k กำลังสองเท่ากับ r กำลังสองสมการนี้สามารถพาเราหารัศมีได้รัศมีจะอยู่ฝั่งขวา เนี่ยรัศมีอยู่ฝั่งนี้ ทำให้มันมีกำลังสองให้ได้นะครับ ส่วนจุดศูนย์กลางนะครับจะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ที่สำคัญคือต้องทำให้เห็นเครื่องหมายลบนะครับถึงจะเห็นจุดศูนย์กลางนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับครูก็จะขอจบ อี พี สองนะครับเรื่องวงกลมแต่เราจะอยู่กับเรื่องวงกลมอีกสักสอง อี พี เป็นอย่างน้อยอยู่นะครับ โอเคแล้วเจอกันใหม่นะครับใน อี พี ถัดไปครับสวัสดีครับ